หลังจากที่เราหั่นหมูแล้วเราก็จะมาหมักหมูต่อนะคะ หมักหมู หมักหมูนุ่มนะคะ ซอสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ ใส่ตามชอบค่ะ พริกไทยป่น แล้วก็ อันนี้เป็นผงกระเทียมค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดานิดหนึ่งค่ะ เพื่อให้หมูนุ่มนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันงาลงไปนิดหนึ่งนะคะ ว่าเราจะเอาไปผัด หมักไว้ค่ะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ให้แบคทีเรียมันทำงานค่ะ เราไม่ใส่ตู้เย็นนะคะ เราเก็บไว้แบบนี้สักพักหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาผัดกันค่ะ เก็บไว้ให้ ให้มันทำงานหมักให้นุ่มก่อนนะคะ ค่ะ เราจะปอกเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เอากากมัน เหมือนกับเป็นผัดพริกเนาะ ล้างสะอาดหน่อไม้ฝรั่งเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ปอกออกให้หมดค่ะ บางคนอาจจะไม่ปอกก็ได้นะคะ แล้วแต่ อันนี้ตัดเอาที่มัน มันแข็งๆออกแล้วค่ะ หักเอา นี่นะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ หมูนุ่มค่ะ หมูนุ่มก็ได้เวลาแล้วนะคะ หมักได้พอที่ หมักเวลาพอได้ที่แล้วนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งพริก แล้วก็หัวหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันค่ะ ใส่ซอสลงไปอีกนิดนึงค่ะ เราจะใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปเลยนะคะ เพราะว่า เราจะไม่ผัดหมูนานค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูนุ่ม หมูนุ่มมากนะคะ หมูนุ่มหน่อไม้ฝรั่งพริกหวานพริกหนุ่มค่ะ ผัดหมูนุ่ม ชิมนะคะ